7 สัญญาณเตือนมะเร็งลำไส้จะมีอาการอะไรบ้างมาเช็คกันเลยค่ะ สัญญาณที่ 1 จะมีอาการท้องผูกสลับกับท้องเสียค่ะ สัญญาณที่2นะคะก็คือจะถ่ายอุจจาระปนเลือดค่ะ หรือว่าถ่ายอุจจาระเป็นสีดำ สัญญาณเตือนที่3นะคะจะมีอาการคลื่นไส้อาเจียนค่ะ ถึงแม้ว่าจะทานยาแก้คลื่นไส้อาเจียนแล้วก็ยังคงคลื่นไส้อาเจียนอยู่ค่ะ สัญญาณเตือนที่4นะคะก็คือเบื่ออาหารค่ะ แล้วก็มีน้ำหนักลดนะคะ ซึ่งน้ำหนักลดลงไปอย่างมากเลยค่ะ ใน 1 เดือนลดเป็น 10 โลเลยค่ะ สัญญาณเตือนที่5นะคะก็คือจะคลำพบก้อนที่ท้องนะคะ ไม่ว่าจะคลำตำแหน่งไหนนะคะ ก็จะพบก้อนค่ะ สัญญาณเตือนที่6นะคะก็คือจะมีอาการปวดท้องมาก ปวดท้องรุนแรงค่ะ แม้ว่าจะทานยาแก้ปวดแล้วนะคะ ก็ยังคงมีอาการปวดอยู่ค่ะ ปวดมากจนนอนไม่หลับค่ะ สัญญาณเตือนที่ 7 ไม่ถ่ายแล้วก็ไม่ผายลมเลยค่ะ อย่าลืมไปสังเกตอาการดูนะคะ ถ้าใครมีสัญญาณเตือน 7 อาการที่แตงโมบอกมานะคะ ก็คือให้รีบไปพบแพทย์เลยนะคะ